แล้วนนยังไม่เสร็จเลยน่ะโดนประท้วงแล้วเลยต้องรีบทำกองอยู่นู่น ส่งมา เขามาส่งส่งผิดที่ไปส่งที่บางเขน ทีนี้ส่งมาสองเดือนแล้ว หกสิบวันผ่านไปคนที่ต้องใช้ใบประกาศรับรองว่าโกงโดนประท้วงว่าทำไมทุกคนไม่ยอมแจกยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่เห็นเอกสารเขาบอกว่าส่งมาตั้งสองเดือนแล้ว ลงไลน์ถาม
อาคารนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ท่านก็อนุญาตให้ทำ พออนุญาตให้ทำเนี่ยท่านก็หางบประมาณดีดอาคารนี้ขึ้นมานะครับพอดีดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยใช้ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยเป็นอาคารที่เก็บสมบัติของของชุมชน แล้วจริงๆเราจะเห็นของอยู่ที่นี่นะครับเป็นของชุมชนโดยตรงยกเว้นด้านหน้าที่เราเห็นเพิ่มเติมเข้ามาอันนั้นเอามาให้ผมก็มอบคืนให้จังหวัดต่างเห็นในที่อื่นนะครับแต่ที่นี่ก็คือของแท้ที่บอกว่าต้นตระกูลนี้ไปรบกับพระเจ้าตาก เออเขาวางไว้เหนือพระประธานที่เขากราบอยู่ทุกวัน ผมไปขอมานะครับ เป็นต้นตระกูลเหมือนกัน ขอยืมมาแล้วจนเขาให้ เขาวางไว้เหนือพระที่เรากราบทุกวัน เวลาเราจะออกไปไหนเรากราบพระ ถามว่าทำไมเอาไว้บอกว่า ถ้าไม่มีนี่ตระกูลนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อ
ผมก็มานั่งศึกษาว่าไอ้สามง่ามมันก็มีเหมือนกันทุกที่นะครับไปเปิดเอาขโมยตำราของกรมศิลป์ออกมาก็มาดู เราพบอยู่อย่างหนึ่งครับ ผมจบวิศวะนะครับ หลายท่านผอ.จบวิศวะมา ผมคิดว่ายังไม่เก่งเท่าเขาเลย คนไทยนะครับ มีทัพแค่ร้อยคน ชนะทัพพม่ามีสามร้อยคนแบ่งเป็นสามทัพนะครับ ทัพเดินเท้า ทัพม้า ทัพช้าง แต่คนไทยมีแค่แสนคน แต่ต้องแปลงตัวเองเป็นสามทัพ คือเดินพื้นพอเขาขี่ม้าต้องโดดขึ้นม้า พอขี่ช้างก็ต้องโดดขึ้นช้าง แล้วอาวุธเนี่ยจะจะเปลี่ยนสามอย่างในเวลานั้นเป็นไปไม่ได้ ต้องใช้อาวุธชนิดเดียวนะครับ จะเห็นว่าเขาทำเป็นสามง่าม
อืม อืม
ดูเหมือนกับพื้นๆไม่มีอะไรนะครับ เวลาฟันดาบมาดูนะครับ ใช้กับพื้น ฟันดาบมา
อืม
รับมา รับได้
อืม
รับแล้วบิดข้อมือ
อืม
พอบิดปุ๊บหลุดจากข้อมือทันทีนะครับ ดาบจะหลุดจากข้อทันที แล้วใช้แทงได้นะครับ
อืม
แล้วอาวุธเนี่ยนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ยกเว้นดาบอย่างเดียวเขาจะทำเป็นเหลี่ยม เพราะว่ามันจะเลือดตกในเหมือนกับเด็กวัยรุ่นสมัยก่อนนี่ทำเหล็กขุดชาร์ปแทงแล้วแผลมันจะปิดเลือดจะตกในในครึ่งชั่วโมงแล้วจะตาย มันก็จะไปตรงกับตำรายาของไทย ใช้ก้านมะละกอเสียบเข้าไปแล้วบีบให้เลือดดำออกแล้วเป็นเลือดแดงแล้วถึงจะรักษา
อืม
นะครับ
อืม
มันก็จะตรงกันนะครับ แล้วดูนะครับ เวลาขึ้นหลังม้า อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้เพราะเมื่อก่อนมันเป็นป่า มันจะเกี่ยวคนข้างๆ หรือจะเกี่ยวต้นไม้เกี่ยวอะไรนะครับ บนหลังม้าอย่างช้างใช้ไม่ได้ ดูการคิดนะครับ
อืม
มันจะเป็นทวน ใช้บนหลังม้าเลยหลังช้าง
อืมโอ้
นะครับ ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าเราเทสมาแล้วนะครับ ตัวไม้นี่อายุเกือบหกร้อยปีนะครับ ตัวไม้แก่นนะครับ